สังเกตดูปาก เคี้ยว สำหรับ กลับจากทำงานนะคะมากิน นี่เลย กลับจากทำงานนะคะมากิน นี่เลย กว่า อร่อยมากทุกคน สังเกตดูประพานีกินนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวา เป็นผักเคียง อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก หรือฮอทดอกนะคะ อร่อย อร่อยมากค่ะ สำหรับคลิป ลูกชิ้นไก่ มันกินง่าย ลูกชิ้นเข้มข้นมาก น้ำจิ้มนะคะ กว่า อร่อยมากทุกคน สังเกตดูประพานีกินนะคะ ลูกชิ้นไก่ มันกินง่าย ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณผู้ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมีแตงกวา อืมอร่อยมาก ผักก็หั่นชิ้นใหญ่กว่า อร่อยมากทุกคน สังเกตดูประพานีกินนะคะ กลับจากทำงานนะคะมากิน นี่เลย แล้วทอดให้กรอบ ไปลบออก สวัสดีค่ะ วันนี้มากินลูกชิ้น ไส้กรอกกับป้าพานีนะคะ มี ลูกชิ้นเข้มข้นมาก น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวา กว่า อร่อยมากทุกคน สังเกตดูประพานีกินนะคะ อืม อืมอร่อยมาก ผักก็หั่นชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นเข้มข้นมาก น้ำจิ้มนะคะ สังเกตดูปาก เคี้ยว ไปลบออก สวัสดีค่ะ วันนี้มากินลูกชิ้น ไส้กรอกกับป้าพานีนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวา มีผักด้วยนะคะ มีผักแตงกวา นี่ อร่อยมากค่ะ กลับจากทำงานนะคะ มากิน นี่เลย แล้วทอดให้กรอบ ลูกชิ้นไก่ มันกินง่าย สำหรับคลิป มีผักด้วยนะคะ มีผักแตงกวา นี่ อร่อยมากค่ะ สำหรับคลิป ลูกชิ้นเข้มข้นมาก น้ำจิ้มนะคะ เป็นผักเคียง อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก หรือฮอทดอกนะคะ อร่อย อร่อยมากค่ะ ลูกชิ้นเข้มข้นมาก น้ำจิ้มนะคะไปลบออก สวัสดีค่ะ วันนี้มากินลูกชิ้น ไส้กรอกกับป้าพานีนะคะ มีผักด้วยนะคะ มีผักแตงกวา นี่ อร่อยมากค่ะ ไปลบออก สวัสดีค่ะ วันนี้มากินลูกชิ้น ไส้กรอกกับป้าพานีนะคะ มีผักด้วยนะคะ มีผักแตงกวา นี่ อร่อยมากค่ะ